ถูกสร้างขึ้นจากไม้ไผ่และวัสดุธรรมชาติ ประดับประดาด้วยดวงไฟนับหมื่นนับแสนดวง ถูกปล่อยลอยลำน้ำโขง ส่องแสงระยิบระยับดุจดวงดาวบนพื้นน้ำ เกิดเป็นภาพงดงามตระการตา สะท้อนความร่วมแรงร่วมใจ ด้วยพลังศรัทธา ความสามัคคี ร่วมสร้างสรรค์ สืบสาน ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม จากรุ่นสู่รุ่น และได้ร่วมกันพัฒนาให้ยิ่งใหญ่ คงอยู่คู่ลำน้ำโขง และแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นี้สืบไป ประเพณีไหลเรือไฟ ยิ่งใหญ่ หนึ่งเดียวในโลก ที่นี่นครพนม
ขอขอบคุณ จังหวัดนครพนม กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครพนม สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เทศบาลเมืองนครพนม สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม กระทรวงกลาโหม กระทรวงสาธารณสุข หอการค้าจังหวัดนครพนม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม กรมพัฒนาชุมชน สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม กระทรวง